สวัสดีค่ะ พบกับรายการเรื่องดีๆที่นี่ SKNH Channel พบกับดิฉันนางสาวชนิชากนิกาผู้ดำเนินรายการ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กระดิ่งทาง Facebook และ YouTube ทุกวันจันทร์ด้วยนะคะ ข่าวที่ 1 ค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 28 สิงหาคม 2568 จังหวัดสมุทรสาคร จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยมีนายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมุทรสาครเข้าร่วมพิธี ณ วัดเจษฎารามพระอารามหลวง ตำบลมหาชัย อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ข่าวที่ 2 กันค่ะ กิจกรรมเพิ่มพูนความรู้ในหัวข้อกระบวนกร ในบริบทของ CF Playground ในอังคารที่ 26 สิงหาคม 2568 ทีมกระบวนกรจัดกิจกรรมเพิ่มพูนความรู้ในหัวข้อกระบวนกร ในบริบทของ CF Playground โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเน้นไปที่ทางสร้างพื้นที่ทดลองเรียนรู้ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ผู้เข้าร่วมสามารถแสดงความคิดเห็น เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสเรียนรู้เชิงรุก ผ่านการทำกิจกรรม ส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกัน โดยใช้การแลกเปลี่ยนประสบการณ์และมุมมองที่หลากหลาย ทดสอบและปรับปรุงทักษะ ให้ผู้เข้าร่วมได้ฝึกทักษะ ทั้งความคิด การสื่อสาร และการทำงานเป็นทีม ประเมินและสะท้อนเพื่อให้ผู้เข้าร่วมเห็นจุดแข็งและจุดพัฒนา และสามารถต่อยอดสู่การปรับปรุงในงานจริง สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม รู้สึกอยากพัฒนาตัวเองต่อจากหลังกิจกรรม ณ ห้องประชุมพระนรราชจำนง อาคารอุบัติเหตุชั้น 7 โรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 28 สิงหาคม 2568 กลุ่มงานโภชนศาสตร์ โรงพยาบาลสมุทรสาคร ร่วมกับคณะอนุกรรมการสายวิชาชีพ ด้านการกำหนดอาหารเขตสุขภาพที่ 5 จัดโครงการประชุมวิชาการ เครือข่ายวิชาชีพด้านโภชนาการเขตสุขภาพที่ 5 ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์ธนภัทร พวงเพชร รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์เป็นประธานพร้อมด้วยคุณประภาพันธ์ สวัสดิ์ผล รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร และคณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมุทรสาครเข้าร่วมประชุม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ทักษะในการสร้างสมรรถนะและศักยภาพให้กับนักกำหนดอาหาร นักโภชนาการ โภชนากรและพนักงานประกอบอาหาร ให้มีความรู้ความชำนาญ และทักษะเฉพาะทาง เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในระบบบริหารจัดการด้านการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถพัฒนาระบบการจัดการนวัตกรรม และการกระบวนการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรค และระบบการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพไปปรับใช้ พร้อมกระตุ้นให้ผู้ป่วยและประชาชนรู้จักสุขภาพของตนเองด้วยองค์กรความรู้และเทคโนโลยี โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีของผู้ป่วยและประชาชน ให้สามารถดำเนินชีวิตที่เอื้อต่อสุขภาพ สอดคล้องกับบริบทของสังคมอย่างมีความสุข ณ ห้องประชุมแกรนด์นรสิงห์ โรงแรมแกรนด์อินเตอร์โฮเทล จังหวัดสมุทรสาครค่ะ และข่าวสุดท้ายค่ะ วันที่ 28 และวันที่ 29 สิงหาคม 2568 กระทรวงสาธารณสุข จัดงานนิทรรศการ และแสดงผลงาน การยกระดับระบบบริการสุขภาพดิจิทัล ประจำปีงบประมาณ 2568 นายแพทย์ณัฐพงษ์ ลัวมั่น นายแพทย์ชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลสมุทรสาคร ชนะเลิศการประกวดผลงานนวัตกรรมระดับเหรียญเงิน ประเภทนวัตกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของบุคลากรในหน่วยงานเข้าร่วมงาน ณ โรงแรมแทนริสมอนด์ สไตลิส คอนเวนชั่น จังหวัดนนทบุรีค่ะ และนี่เป็นข่าวในสัปดาห์นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ทุกวันจันทร์เลยค่ะ ดิฉันขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ